คำว่าสติ
อยากจะเรียนถามว่าความรู้สึกตัวสดที่อาจารย์พูดนะคะเป็นอันเดียวกับสติหรือเปล่าแล้วก็เวลาที่มีความรู้สึกตัวสดเนี่ยจิตจะว่างหรือเปล่าคะ
สองคำถามนะฮะ
ค่ะ
ความรู้สึกตัวเป็นสิ่งเดียวกับสติหรือไม่ สติจริงๆเป็นภาษาบาลีครับ โดยตำราแล้วก็แปลว่าความความรู้ตัว ความตระหนักนึกก็ได้นะครับ แต่สติในความหมายธรรมดาสามัญนั้น ไม่เหมือนความรู้สึกตัวในที่ผมหมายความนะครับ เช่นเราพูดว่ายื่นมือไปถูกแก้วโดยมีสติ อย่างนี้อย่างนี้ก็ใช้ได้นะคำว่าสติ แต่ความรู้สึกตัวนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เรามีขวดใบนะครับอ๋อเรามีขวดหรือแก้วน้ำอยู่ มีน้ำมันจุอยู่เต็มนะครับ สมมติว่าผมมองดูสมมติว่าขวดนี้มันโปร่ง ผมก็เห็นแต่ขวดไม่แน่ใจมีน้ำหรือเปล่าเพราะมันเต็มเปี่ยมไม่มีเครื่องหมายแบ่งแยกเลยนะฮะ พอผมยก ขวดน้ำไป น้ำก็ไปด้วยครับ นั้นความรู้สึกตัวนี่มันมีในเราตลอดเวลาผมยกมือในความรู้สึกตัวไปด้วย ทุกคนคือความรู้สึกตัวครับ เมื่อผมพูดว่าความรู้สึกตัวนั้นหมายถึงพูดรวมคลุมๆมานะ แต่ถ้าพูดให้สั้นกว่านั้นอีกซึ่งหมายถึงมันมันพัฒนาไปอีกระดับเมื่อ เมื่อรู้สึกตัวมากๆแล้วมันจะละเอียดอ่อนขึ้นนะครับ ผมใช้คำความรู้ตัว ในความหมายหนึ่งคือสัมปชัญญะนะครับที่ว่ารู้ตัวทั่วพร้อมอะไรก็ตามใจนะครับ ถ้าละเอียดขึ้นมากกว่านั้นนะครับเป็นรู้ล้วนๆครับ รู้เฉยๆ สมมติว่ามีลมพัดมานะครับ ลมเย็นพัดวูบมาเนี่ย ถ้ารู้ไม่เฉยคือ อ๋อมีลมเย็นพัดมามันคิดปรุงแต่งด้วยครับ ลมกำลังถูกกายเราเย็นดีสบายดีอย่างนี้เรียกรู้แบบปรุงแต่งครับ ส่วนรู้ล้วนๆหมายความว่าพัดวูบมาเนี่ยมันมันผ่านเลยครับ มันไม่ไม่ จดจำสิ่งนั้นไว้ นั้นความรู้ล้วนๆความรู้สึกตัวล้วนๆนะครับ แท้ที่จริงฝ่ายพระญาณก็เรียกพุทธะครับสภาพตื่นสภาพรู้ เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า ในจิตใจทุกดวงซ่อนแฝงพลังของความตื่นไว้ อย่างนั่งตรงนี้นะครับ เราก็นั่งอาจจะบางท่านอาจจะง่วงบ้างก็ได้ แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งเอางูเห่าตัวโตโยนลงมาทุกคนจะนิ่งไม่ได้นะครับ ต่อให้ร่างกายนิ่งอยู่แต่จิตใจมันตื่นวูบทันทีนะครับ ดังนั้น พลังศักยภาพอันหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตทุกดวงนะครับ คือความตื่น แต่เราตื่นไม่มากครับขณะนี้เนี่ย เราต้องปลุกเร้าให้มันตื่นมากกว่านั้น ความตื่นอันนี้บางทีก็เรียกพระพุทธเจ้าไวโรจนะเลยนะมันตื่นสว่างไสวขึ้นมา ดังนั้นเราเป็นเม็ดพันธุ์ของพุทธเจ้าครับ เราไม่ใช่องค์พุทธเจ้าที่บริบูรณ์แล้ว แต่ทุกคนมีธรรมชาติของความตื่นซ่อนแฝงอยู่ เหมือนเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักหรือเมล็ดพันธุ์ต้นไทรนะครับ ถ้าเราหยิบเมล็ดพันธุ์ต้นไทรมาชูให้เด็กดูบอกหนูเชื่อไหมว่าในนี้มีต้นไทรเป็นแสนต้นเลยเชื่อไหม เด็กบอกไม่เชื่ออย่ามาโกหกเสียยาก แต่เด็กก็ถูกนะเด็กไม่เชื่อเพราะลำพังเมล็ดพืชไม่มีอะไรจริงๆนะ แต่ครั้นผู้ใหญ่ที่รู้ความนะครับ มีประสบการณ์ด้านปลูกต้นไม้เขาเอาไปลงดิน แล้วระมัดระวังอย่าให้แมลงหรืออุปสรรคใดเกิด ก็เกิดเป็นต้นไทรใหญ่ขึ้นนะ ออกลูกออกหลานเป็นหมื่นเป็นแสนไม่รู้จบเลยครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับมนุษย์ก็คือเมล็ดพันธุ์ของพุทธะ การภาวนานั้นคือการเพาะปลูก เร้าให้มันตื่นขึ้น มันช่างน่าแปลกจริงครับที่เรานั่งตรงนี้เราสลึมสลือง่วง พอใคร ผู้หญิงเปลือยขอโทษนะฮะเดินผ่านมันตื่นกันเต็มตาเลย แต่ตื่นด้วยอำนาจของ อุปาทาน ทำไมไม่ตื่นด้วยพลังในตัวมันเองนะครับ ชาร์จพลังมาเองครับให้มันตื่นขึ้นมาเพื่อจะรับรู้โลกที่แจ่มใสและชัดเจนกว่านี้ แล้วเพราะว่าในขณะเราง่วงนอน ความคิดเร้ารุมแปลกๆแล้วเราไม่มีแรงต้าน เราปล่อยให้ความคิดต่างๆซึ่งเราไม่ปรารถนาเข้ามาย่ำยีขณะที่เราซึมกระตือนะหรือขณะที่เรานั่งรถไปต่างจังหวัด ง่วง ไอ้ส่วนหนึ่งก็รู้ด้วยว่าคนมองอยู่นะน่าอายนะที่หูหน้าผากโขก พนักคันหน้าเลย แต่ไม่มีกำลังที่จะตื่นแต่พอรถชนกันโครมตื่นแจ่มใสขึ้นมานะ นั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องพิสดารอะไรครับ มันเป็นเรื่องที่ดึงพลังที่ซ่อนอยู่ให้มันตื่นมากกว่านั้น ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อุปมา หลายๆอุปมาเหมือนที่ต้องการ เราเป็นนักเรียนกันทุกคนนะครับเคยผ่านชั้นประถมชั้นมัธยมอะไรก็ตามใจ แล้วส่วนใหญ่คงรู้เห็นการลงโทษของครู เช่นเรามาโรงเรียนสาย ลืมทำการบ้านครูก็ให้ยืนยกขาข้างเดียวบ้าง ปากคาบไม้บรรทัดบ้างนี่เราอายเพื่อนแทบแทรกแผ่นดินหนีเลยใช่ไหมครับใช่หรือเปล่าครับ เราก็รู้สึกอายเพื่อนล้อก็ต้องไล่เตะไล่ข่วนกันให้ยุ่งไปหมด ยี่สิบปีให้หลังครับ เติบใหญ่ มาเรียนหนังสือหนังหาแล้ว วันงานเพื่อนร่วมรุ่นเรานั่นแหละเล่าเพื่อนฟังอย่างคลึกครื้นถึงความเซ่อของเราเอง เราเล่ามันอย่างคลึกครื้นสนุกมีความสุข ต่อเรื่องขึ้นครั้งหนึ่งเราเจ็บปวดแสนสาหัส ผมตั้งคำถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น ชายผู้นี้ เอาชนะ ความเจ็บปวดได้อย่างคลึกครื้นเลย นั่นแสดงว่ามนุษย์ทุกคนนะครับซ่อนพลังความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค ซ่อนไว้อย่าง อย่าง อย่างดีเลยนะครับ แต่มันกินเวลาตั้งยี่สิบกว่าปีจึงจะฟื้นตัวได้ แต่สำหรับบางคนนั้นเขาฟื้นตัวได้เร็วมากๆนะ คำถามก็คือ ศักยภาพในการ อยู่เหนือความทุกข์ ศักยภาพที่จะทำให้ตัวเองเปล่งแสงที่ที่ไม่ทุกข์ บางครั้งผมเรียกว่าอายตนะที่สิ้นทุกข์นะมีอยู่ในตัวเราทุกคน ขึ้นว่าเราจะทำมันอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเราไปนั่งสงบแบบสมถะ ซึ่งครูอาจารย์ของพระเจ้าสององค์นั้นสั่งสอนท่านนะพระเจ้าจับได้ไม่ไม่ใช่ทางถาวร นะ เมื่อเรานั่งสงบนั้น มันก็ สัมผัสความสงบสุขได้ดื่มด่ำได้ นะ แต่เนื่องจากเราไป สะกด กดทับมันอยู่ มันแสดงตัว เหมือนกับเราออกปีคลุมหัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีคนในห้องนี้ ซึ่งไม่ตรงตามที่เป็นจริงเลยนะ ความสงบชนิดที่เกิดจากการกระทำนั้นไม่เที่ยงแท้ถาวรนะครับ เมื่อไม่ได้ทำหรือในโอกาสในสภาพแวดล้อมใหม่มันก็ไม่สงบ แล้วก็ที่จริงอันหนึ่งซึ่งน่าตกใจนะครับคนที่สงบมากๆพอถึงอีกสมัยหนึ่งร้ายกาจมากนะ เพราะเก็บกดไว้ตลอดเวลาพอระเบิดออกมาทีนี้เอาไม่อยู่นะครับ ที่จริงมีความสงบอีกอันหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่เฉลียวใจ สงบเพราะรู้ตัวครับ เหมือนกับว่าคืนหนึ่งเรานอนหลับฝันว่า วิ่งหนีผีหรือเสือจะจะกัด ในฝันเราตกใจวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะครับ สุดแรงเกิดแล้วกลัวด้วยนะแต่พอเราตกใจตื่น หัวใจยังเต้นอยู่นะแต่เราไม่กลัวแล้วครับเรารู้ความจริงกันแล้วมันไม่มีแต่ว่าอาการกลัวยังดำเนินต่อแต่เราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลยกับความกลัวนั้น กับอาการทางจิตใจนั้นนะครับ ยิ่งไม่ทำเท่าไหร่ในจิตใจยิ่ง ปกติขึ้นปกติขึ้นเองครับ นั้น ประการสำคัญที่สุดคือต้องตื่นก่อนถ้าไม่ตื่นยังต้องวิ่งหนีกันอีกนานครับ ด้วยเหตุนี้นะครับการภาวนานั้น คือการทวนกระแส เพื่อให้เข้าถึงต้นตอก่อนหน้าที่ความคิดจะปรากฏขึ้น แต่เรื่องทั้งหมดละคร โรงนี้อยู่ในตัวเราครับ ไม่เกี่ยวเครื่องแบบการออกบวชธุดงค์ไอการบวชธุดงค์ส่งก็ดีเป็นรูปแบบวัฒนธรรมนะ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นละครที่ปรากฏขึ้นในจิตของเราเนี่ย ซึ่งเราต้องจัดการอย่างโดดเดี่ยวทีเดียวครับ ในข้อนี้ผมหมายว่าไม่ใช่ห้ามการคบเพื่อนการมีกัลยาณมิตรเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าไม่มีใครยื่นมือเข้ามาได้ในตัวเราเรื่องมันเกิดในเรา ต่อพระพุทธเจ้าสิบพระองค์เนี่ยครับท่านช่วยเราไม่ได้เลยครับผมไม่ได้พูดในท้อแท้นะอย่างผมผมนั่งอยู่อย่างนี้นะ ผมกระพริบตาทุกท่านก็สังเกตได้ว่าผม ยังเป็นๆอยู่ยังไม่ตาย ผมแกล้งไม่กระพริบตา แต่อดหายใจไม่ได้นะคนที่อยู่ใกล้ก็สังเกตเห็น ว่าผมยังเป็นๆอยู่ อ้าวผมแกล้งหยุดหายใจด้วยนะ ผมคิดอะไรรู้ไหมครับ ไม่ ถ้าผมไม่ดูสักคนเดียวนี่จะไม่มีมนุษย์คนไหนเห็นอีกเลยนะที่ความคิดเกิด แล้วพระพุทธเจ้าก็ดีครูก็ดีนะ ธรรมะแปดหมื่นสี่พระธรรมแปดหมื่นสี่พันยื่นเข้ามาไม่ได้เลยครับมีคนเดียวมีธรรมชาติกล่าว เท่านั้น การเฝ้าดูจิตไม่ใช่รูปแบบต่อไปครับไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องน้ำ ป้ายรถเมล์ เพราะไม่มีใครทำหน้าที่นี้แทนเราได้เลย จ้างก็ด้วยเงินเป็นหมื่นเป็นล้านก็ทำไม่ได้ครับบอกว่าถ้าได้เงินเป็นเดือนละหมื่น เดือนละล้านช่วยดูความคิดทันที ทำไม่ได้อย่างนี้ก็ช่วยประคองเมื่อความคิดมันเกิดแล้วเท่านั้นเองครับ นั้นการภาวนานั้นเป็นวิริยะอุตสาหะเฉพาะตัวจริงๆนะครับ กุญแจสำหรับไขเรื่องนี้อยู่ที่บานประตูของความคิดครับ เมื่อล็อกประตูความคิดถูกไขความลุ่มลึกก็จะเกิด ดังนั้นในพระคัมภีร์จึงระบุเน้นว่า เมื่อญาณกับวิญญาณทัดเทียมกันความลุ่มลึกจะปรากฏ ความลุ่มลึกคือประตูนั่นเอง แต่นี้ ความฉับไวในการเห็นความคิดเรายังไม่พอครับ เรายัง เรายังใช้ความคิดเพื่อคิดถึงความคิดอยู่ ถ้อยคำอาจจะฟังแปลกประหลาด เราใช้ความคิดคิดถึงความคิด เมื่อกี้ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นผมมานั่งนึกอีกทีว่าเอ๊ะเมื่อกี้คิดถึงอะไรนะอย่างนี้ใช้ความคิดคิดถึงความคิดครับ ดังนั้นมันจึงไม่ทันครับไม่ทันการ เราต้องปลุกตัวที่ระบบหนึ่งที่อยู่นอกความคิดจริงๆครับ เหมือนต้องหยิก เจ็บด้วยเปล่าครับ แต่ผมเจ็บนะ ความเจ็บมันมันอยู่นอกความคิดของผมผมจะคิดเรื่องอะไรก็ตามใจแต่ว่าความเจ็บมันไม่ปรากฏจริง แต่ความเจ็บปรากฏเพราะผมไปหยิกที่จุดเฉพาะขึ้นมานะแต่แท้จริงเราต้องเร้าให้ความรู้สึกตัวตื่นทั้งระบบ ทั้งระบบให้มันตื่นขึ้นครับ ไม่ใช่ไปนั่งสะกดให้มันหลับ ดังนั้นการปฏิบัติ ภาวนาแบบสมถะนั้น เป็นขั้นตอนที่มีปัญหามากๆนะฮะ และประการสำคัญที่สุด ลอง วกย้อนไปสู่เรื่องราวเก่าๆประสบการณ์เก่าๆจากตำรับตำรานะ พระสาวกหลายพระองค์ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยครับอย่างองคุลิมาลนี่ไม่ได้ปฏิบัติเลย ฆ่าคนตลอดเวลา ถือว่าการฆ่าชีวิตปลิดวิญญาณเป็นการภาวนานะครับ แต่เจอพระเจ้าทำไมถึงถึงรู้เรื่องเหล่านี้ได้ พายะ องค์หนึ่งที่เป็นที่มาของ กามนิตวาสิฏฐีนะครับซึ่งจากเรื่องจริงในพระธรรมบท ไม่ได้ปฏิบัติอะไรครับ ได้ยินประโยคสองประโยคเข้าถึงมันทันที ซึ่งสิ่งน่าแปลกน่าอัศจรรย์ยิ่งในพุทธศาสนานะ เราอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งเป็นไปไม่ได้แต่เราควรจะ คิดว่าช่างน่าอัศจรรย์จริงเหมือนอาจารย์ลุงลานบอกนะธรรมะของพระเจ้าช่วยมนุษย์ได้จริงช่างน่าอัศจรรย์ คนไม่รู้หนังสือคนไม่เคยปฏิบัติเลยนะเข้าถึงได้ เพราะการปฏิบัติรากฐานอยู่ในตัวเขา ดังนั้นเวลาพระเจ้าท่านรับอาราธนาในการสอนธรรมะในโลกมนุษย์นะฮะจากพรหม ท่านพิจารณาถึงบัวสามเหล่าไม่ใช่สี่นะครับ บัวเหล่าที่สี่นะอาจารย์รุ่นหลังก็เติมเข้ามา แต่ก็มีเหตุผลที่เติมขึ้นมาพวกอะไรนะครับปะทะปรมะพวกมากบทพวกเป็นเหยื่อเก่าปลาก็อาจารย์รุ่นหลังเขาอยากจะแดกดันคนที่ไม่สนใจธรรมะเลยนะแต่จริงๆต้นตอจริงพระเจ้าบอกไว้สามเท่านั้นนะครับคือบัวที่บานแล้วครับบัวที่ปริ่มน้ำและบัวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งทุกชนิดจะบาน พระเจ้าท่านมองมนุษย์มันบานได้ทุกคนแต่สำหรับท่านเพื่อประหยัดเวลาและแรงงานท่านเลือกจะบัวเฉพาะที่ปริ่มน้ำที่คนเหล่านั้นถ้าไม่ได้ยินเนี่ยเสียหายถ้าได้ยินจะบานในวันพรุ่งเลยครับ ดังนั้นข้อเท็จจริงคือผู้เข้าถึงธรรมะมีโดยไม่รู้ตัวก็มีนะ นี่เป็นคำจัดของพระเจ้าไม่ใช่ของผมนะท่านบอกว่าผู้ที่ตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามมีบุคคลที่รู้ธรรมะเองได้ แต่ก็รู้ตามภาษาของเขานะครับ นี่คือความหวังของมนุษยชาติครับที่ว่าทุกคนรู้ธรรมะได้ ถ้าไม่ประมาทต้องมีเงื่อนไขนะครับ ทางมีอยู่แต่ว่าทางเดินวกวน เหมือนกลางคืนด้วยและมืดด้วยนะฮะ แสงลำลายด้วย ถ้าผู้เดินทางตาบอดด้วยมันเลยมืดหลายชั้นมากครับ คำว่าตาบอดในที่นี้หมายถึงว่าเขาไม่ต้องการมัน สิ่งแรก สุดสำหรับชาวพุทธคือต้องการอิสรภาพต้องการธรรมะครับ ถ้าไม่ต้องการนึงทำไงก็ไม่ไปครับเพราะเจ้าตัวไม่ต้องการไม่ไม่อยากเดินทาง ธรรมะของพระเจ้านั้นจริงอยู่นะครับถูกสั่งสอนจากพระโอษฐ์ของท่าน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่การผูกขาดวันนี้เท่านั้นนะครับ ว่าไปแล้วพระองค์ท่านจับตัวเองนะบุคคลประเภทเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่แล้วครับ ตถาคตจะเกิดมาก็ตามไม่เกิดมาก็ตามสิ่งนี้เป็นอยู่แล้วท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นผมว่าสำหรับชาวพุทธที่แท้จริง ย่อมมีกำลังใจใหญ่หลวงเลยนะครับเพราะก่อนหน้าที่พระเจ้าตรัสรู้นั้น สังคมอินเดียสังคมชมพูทวีปนั้นไร้หวัง เป็นการแสวงหาอย่างสเปะสปะ ไม่มีใครกล้าปฏิญาณตนแล้วว่าเป็นผู้รู้จริงๆนะครับ มีคำถามอะไรอีกหรือเปล่า